ผมเรามาคุยกันตอนนี้ดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับ
อืม
ที่เป็นประเด็นร้อนแรงตลอด iPhone7 Plus ตัวนี้เครื่องนี้ได้มาเป็น
อืม
128 กิกคุณ
อืม
นะครับแต่
ใช้ให้เต็มอิ่มไปเลย
ประเทศขอไม่บอกแล้วกันเนาะนะครับก็จะมาเปิดกล่องให้ดูกัน
อืม
อันนี้unbox แบบใช้แล้วเนาะก็มีคู่มือนั่นนี่นะ
อืม อือหือ
แต่นี้เขามีสติกเกอร์มาให้เราได้แบบเอาไปใช้เก๋ๆด้วยนะ
แต่เธออ๋อเอาไปแปะอะไรเงี้ยแปะรถเพื่อให้รู้ว่าใช้
แปะรถ
Apple อะไรอย่างงี้
เป็นแบบ ทาส Apple จริงๆเป็นทาส
เพื่อ
Apple ไง
อืม
นั่นนี่เนาะคู่มือ แล้วก็ตัวเครื่องไงคุณ
วิว
อ้าว iPhone7 Plus อันนี้เป็น Black ธรรมดา no Jet Black นะเพราะว่า
อืม อืม
Jet Black เนี่ย ตอนแรกเลยผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูแบบวันเปิดตัวเนี่ย
เออเออเออ Jet Black แน่ๆอะไรอย่างงี้
จะต้องอยากได้ คุณก็อยากได้ใช่ไหม Jet Black แต่วันนั้นเองเรารู้สึกว่า
ใช่ พอเริ่มเห็นแบบ
รีวิวไงคุณ รีวิวที่ฝรั่งเขาเอาไปกรีด
อ่า
เอาไป
อืมอืม
ทำหล่นทำอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่พ้นน่ะ
อืม
เราต้องทำให้มันเกิดเหตุ
รอยแน่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ก็เลยตัดสินใจว่าดำด้านก็พอแล้วแต่ว่าดำด้านของเราเนี่ยก็
เอา black ธรรมดาอ่า
32 กิกก็น่าจะน้อยเกินไป เพราะเราเป็นคนที่เป็นตุ๊ดไอทีซึ่งจะต้องใช้เนื้อที่เยอะมาก จะเข้าไทยก็ยังการันตีไม่ได้ว่ามันจะเมื่อไหร่ เพราะว่า
อือฮึ
บางที่ก็บอกว่าจะเปิดจอง 7 บ้าง จะเปิดจอง
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย21 ขายจริงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่อยากจะการันตีตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ไม่อยากจะรอตรงนี้ด้วย เพราะว่า
รอไม่ได้ไง
อย่างที่ทราบดีรอไม่ได้คุณ
ด้วยความที่แบบว่ามีสมญานามว่าเป็นตุ๊ด gadget ตุ๊ดไอทีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตุ๊ดไอที จะต้องมาอันดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ไม่ใช่ตรงนั้นเป็นไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักคือ
อืม
สีดำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดำด้านแบบนี้
อืม
หรือว่า Jet Black เนี่ย
อืม
ทั่วโลกตอนนี้ถ้าทราบดีคือมันหมดตลาด
อืม
นึกออกไหมคุณ
ก็มีความเปลี่ยนแปลงเดียวที่มันเกิดขึ้นไงในการกลับมาของเจ็ด
คือเรื่องของสีใช่ไหมคุณ
คือกลับมามีสีดำ
เพราะว่าถ้าเคยใช้แบบ
ได้
4 4S เนี่ยหลายคนจะทราบดีหรือจะย้อนกลับไปในช่วงสมัย
อืม อ่าอ่าสามสามเอสอะไรเงี้ย
3 ก็จะเป็นแบบนั้น
ก็เป็นสีดำอยู่แล้วอ่า
ใช่ไหม
ปุ่มอะไรก็ดำไปหมดเลยเออ
ดำไปหมดมันดำทั้งเครื่องเลยอ่ะ
อ่าอ่า
มันดำทุกจุด
อืม
อย่างเส้นที่เราเคยเห็นเส้นสัญญาณเนี่ยถ้าเป็นรุ่นก่อนๆที่เป็น Space Gray เนี่ยมันจะเป็นเส้นสีขาวๆแต่พอเครื่องนี้ทุกอย่างมันคือดำหมดเลย
อ่าฮะ
มันดำทุกจุดมันดำทุก
มัน black จริงๆอืม
ขอบหมดเลยใช่ไหมบางคนบอกว่าทำไมไม่ไปซื้อสีอื่นเพราะสีอื่นตอนนี้หาง่ายมากแล้วราคาก็ถูกด้วย
เพราะเราไม่ชอบด้วย
หน้ามันขาวอะคุณเขาบอกไปซื้อฟิล์มดำมาติดก็ได้อ้าวแล้วปุ่มขาวทำไม
อืมอืม เพื่อเออ
ตลกไหมใช่ไหมแต่พอตอนนี้ได้มาก็พอใจแล้ว
อืม
เล่าถึงเรื่องราวที่ไปรับเครื่องมาเมื่อวานก่อน
อืม
รับมาปุ๊บเนี่ยแบตเมื่อวานมีอยู่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์หลังจากที่รับเครื่องเสร็จนะ
อ่าฮะ อืม
แล้วเราก็ใช้แบบหนักหน่วงเลยเพราะว่าแน่นอนมันได้เครื่องมามันต้อง
อืม
set up ไม่ว่าจะเป็น iCloud หรือว่าลงแอปพลิเคชันใน
อืม
Apple Store
อ่าฮะ
ลงตลอดคุณลงแบบหนักหน่วงมาก แบต ลดลงไปนะ
อึดขึ้นไหม
อึดมากคุณจาก 70 กว่า เสร็จสรรพทุกอย่างแล้วนะ
อืม
เหลือ 50 ซึ่งลงหนักมากหลายชั่วโมงมาก
อืมเล่นไปหลายชั่วโมงเหมือนกัน
เพราะลงทุกแอปที่เราต้องใช้อะคุณ เล่นตลอดเล่นแบบไม่ได้นอนอะวันนี้เช้านี้ก็ยังไม่ได้นอนนะฮะคุณผู้ชม
อืม อืม
ก็เลยเข้าใจเลยว่าอึดจริง อย่างเมื่อเช้านี้เนี่ยเราชาร์จมาก็ได้ 98 เมื่อเช้าที่ชาร์จมานะตีไป
อือฮึ
97 เพราะว่ามัน 97 แต่ดึงออกมันขึ้น 98 นะครับ
อือฮึ
ตอนนี้มันเหลือ 91 ซึ่งผ่านมาประมาณเกือบเกือบครึ่งวัน ซึ่งก็ใช้ตลอดเหมือนกัน เพราะก็นั่งในห้องจัดก็จะชอบกดโทรศัพท์เล่นตลอดเลยแบบนี้นะครับ
อือฮึ
ถือว่าทนมากที่เขาการันตีว่าจะอยู่ได้นานกว่า 6s plus 2 ชั่วโมง
อือฮึอืม
ซึ่งก็เขาเคลมไว้แล้ว ก็มั่นใจว่าน่าจะจริง
อือฮึ
นะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆ เราประทับใจสุด เรื่องของปุ่ม
คือ
Home คุณผู้ชม
อืม
ปุ่ม Home ที่
ไม่ต้องกลัวจะพังแล้วเหรอคะ
ใช่ทุกคนก็รู้ดีว่าเขาเคลมว่ามันไม่ใช่แบบปุ่มที่กดลงไปได้แล้ว มันกดได้เหมือน
อือฮึ
มันกดได้เพราะมันเป็นระบบสัมผัสอะเนาะเพราะว่ามันจะมีแบบการสั่นตอบรับเรางึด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 อย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เออ ไม่ต้องกลัวมันจะพังแล้วอะการประกอบคุณ ถ้าเป็นรุ่นแบบ 6 หรืออะไรอย่างเงี้ย
Material
คุณลองแบบสมมตินะ เรา
อืม
ลองขยับแบบอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
อาๆมันจะขยับ
มันจะนิดนึงอะ
เออใช่ๆๆ
แต่อันเนี้ยงานประกอบดีมากคุณไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปุ่ม
อืม
เปิดปิด ปุ่มเปิดปิดปิดเสียง
เออมันจะไม่งอกแงกๆอืม
มันจะไม่งองแงกงองแงกเลยอ่ะคือรู้สึกว่างานประณีตมากคุณ แล้วก็เรื่องของไออันนี้อาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่คือเรื่องของหูฟังหายไป
อือฮึ
เห็นไหมอันนี้ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ อันนี้กล้าพูดเลยว่าไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เพราะเราเป็นคนที่เป็นตุ๊ด gadget เราไลฟ์เราต้องไลฟ์ผ่าน iPhone เหมือนกัน
อื ม
แล้วเวลาไลฟ์เนี่ยเราต้องใช้ไมโครโฟนเหมือนกันเนาะซึ่งเดี๋ยวนี้จะลองให้ดูว่า
อืม
ถ้าสมมติเป็นแฟนคลับที่ต้องไลฟ์ แล้วต้องเสียบไมโครโฟน จะยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่าเนาะเพราะว่าอุปกรณ์ในกล่องดูต่อ
อืม
เขาก็จะมีหูฟังในรูปแบบ ที่จะเป็นสายเสียบรูเดียวกับไอ้ที่ชาร์จเนี่ยเนาะสายแปลงไงที่จะหูฟังเป็น ที่เป็นจากที่ชาร์จเป็นหูฟังธรรมดาเหมือนเดิมไง
อ๋อเขาก็มีที่แปลงมาให้อ๋อเหมือนว่าถ้าเราแบบ
เออ มีที่แปลงมาให้ ใช่
อ๋อ
แต่หูฟังแบบเนี้ยจะเป็นแบบใหม่ซึ่ง
อาก็คือ
จะเป็น หัวนี้แล้ว อย่างนี้แต่ว่าประทานโทษไม่อยากแกะเลย
แล้ว หูฟังคือเขาให้แบบนี้มาด้วย
ใช่เนี่ยคนจะเข้าใจผิดว่ามันคือไร้สายมันไม่ได้ไร้สาย
อ๋อ เออพี่ก็งงว่าเออเขาจะมีติ่งอันนี้มาให้
อ่ะเดี๋ยวจะ ลองให้ดูกับติ่งนี้ว่าแบบ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมหรือเปล่า คือฟังเพลงได้ไหมแล้วจะสมมติคนซื้อ gadget เสริมอย่างไมโครโฟนเพื่อไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยมันยังไลฟ์ได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวจะมาลองกัน
ขอถามหน่อย
เนาะ ว่า
ว่าหัวอันนี้เป็นหัวแบบไหน
หัวแบบนี้ค่ะ
อืมแล้วก็ไม่ต้องพกอันนี้มันแถมมาให้เฉย
หัวแบบใหม่แล้ว ใช่ถูก อันนี้แถมมาเพื่อสำหรับคนที่หูเก่ามันยังไม่เสียจะแกะทำไมถูกไหมอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าขออนุญาตไม่แกะแล้วกันเนาะที่ชาร์จก็เหมือนเดิมรูชาร์จเดิมนู่นนี่นะฮะทีนี้เรื่องกล้องเนี่ยพูดเลยใครจะซื้อ7ธรรมดาเนี่ยก็เป็นเรื่องของรสนิยมที่อยากจะชอบถือของเล็กเนาะ
ๆอืม อืม อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยกับคนที่หลายๆคนที่บ่นว่าทำไมต้องออก 7 แล้วมีกล้องแค่ตัวเดียว
สอา
เพราะ บางคนน่ะถนัดแบบมือเล็กอ่ะแล้วถือได้แค่ 7 นึกออกไหมมันมาถือ
ใช่
plus แล้วมันใหญ่เกินไปอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็เห็นด้วยนะ แต่ผมเองเนี่ยคือตอนแรกใช้
อะไรอย่างงี้
6 ธรรมดาใช่ไหมขยับมา
อืม
6 plus แล้วมันเข้ามือมาก
กลับไปแบบเดิมไม่ได้แล้วไง
กลับไปแบบมือไม่ได้แล้วเพราะว่ามันถนัดมือมากรู้สึกว่า
อืม
มันตอบโจทย์เราที่เป็นคนที่มือเล็กแต่เป็นคนที่ชอบพิมพ์
อืม
2 มือเหมือน BB เสมือนเล่น BlackBerry สมัยก่อนเนี่ยถนัดแบบนี้รู้สึกว่าอีแบบเนี้ยนิ้วมันไม่เบียดกัน ก็ถนัด อันนี้ตอบโจทย์มากกล้อง
อืม
2 ตัวหลังอันเนี้ย
อืม
จากเท่าที่เราลองเล่นกันเนาะคุณละพัฒน์ก็เอาไปลองถ่ายรูปมาบ้างแล้ว
อืม อืม
อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่ามันผ่านไลฟ์นะคุณผู้ชม
อ่า
แต่ว่าให้ดูว่าความคมชัดและความเบลอหลังเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ลงตัว
มันก็ละลายอืม
beta ที่เป็นให้ทดลองใช้แบบ Portrait นะ
อืมมันยังไม่มีใช่ไหมมัน
มันมีแล้วแต่มันเป็น beta อยู่แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยยังไม่ได้มี
อ๋อ อือหือ
แต่เป็นแบบดั้งเดิมของตัวเครื่องที่ติดมาเลย
ต้องจิ้มหน้าจอให้เห็นชัดหน่อยวะ
ได้อยู่
เออมันก็จะเบลอเบลอข้างหลัง
เห็นไหม คือข้างหลังนะตัวเอกสารจะเบลอมาก ตรงข้างหน้าก็คือทำไม เป็นไงคุณ
อืม
คือคมมาก
ต้องดูเนี่ยมันจะคมอืม
ชัดมากเลยทีเดียว อ่ะดูกล้องหน้า อันนี้กล้องหน้าก็ ถ่ายเล่นเมื่อเช้า กล้องหน้าก็
ดีขึ้นไหมดีขึ้นจากเดิมไหมดูดิ
ชัดขึ้นจากเดิมมากคุณ
อืมเออเออเหมือนกล้องหลัง
คือเทียบเท่ากล้องหลังในสมัยเก่าก่อนแล้ว นึกออกไหมคุณสายนี้กันดีกว่า
เออเออใช่
ว่าแบบ เสียบหูฟังแล้วเนี่ย ยังฟังเสียงแบบ ชัดเจนไหมนู่นนี่ ตลอดจนจะลองแบบเสียบไมโครโฟนที่เป็นไมโครโฟนเพื่อจะไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยนะ ว่ามันยังทำได้อยู่หรือเปล่า
อือหือ
เพราะว่าหลายคนก็กังวลแล้วก็ฝากถามมาด้วย
อือหือ
นะฮะ
ถ้าเรามีหู iPhone เดิมอะไรอย่างงี้
อันนี้หู iPhone เดิมนะ ไม่คิดถึงเลยเพลงนี้ดีมาก พูดเลย เดี๋ยวจะให้ฟังเดี๋ยวจะฟังแต่นี้ก่อน
มันก็ปกติใช่ป่ะ
ก็ปกติก็คือดังสองหู
อืม
คุณจะได้ยินจาก ในนี้เนาะ ให้ฟังยาวไม่ได้เดี๋ยวเผื่อโดนลิขสิทธิ์ ทีนี้ <laughs> เรามาฟังเสียงที่ออกจากลำโพงที่เขาเคลมว่าเป็นสเตอริโอดังทั้งล่างและทั้งบน
อืม เอาเหรอมันจะดังกว่าเดิม
ใช่ ดังทั้งบนและทั้งล่างแล้ว เห็นไหมบนนี้ก็ดัง ข้างล่างก็ดัง
อ๋อเมื่อก่อนมันดังแค่ข้างล่าง
มันคือซ้ายขวาคุณ
อย่าเปิดนานเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เดี๋ยวจะให้ฟังจากข้างบน นี่คือข้างบนนะ นี่คือข้างล่างด้วย
เออเคยมีคนพูดว่าลำโพงมันดังมาก
อันนี้เปิดไม่สุดด้วยนะ
ในรีวิว อืม
พอเนาะเดี๋ยวลิขสิทธิ์จะบอกว่า
อืม
ดีจริง ลำโพงดีจริง เนาะทีนี้มาถึงเรื่องของไมโครโฟน กันอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ไมโครโฟนดูซิว่าถ้าแบบ เป็น ทาสการไลฟ์ Facebook นะฮะมันจะโอเคอยู่หรือเปล่าที่จะแบบ อยากจะไลฟ์ผ่าน Facebook แล้วใช้ไมโครโฟนได้ไหมเพราะไมโครโฟนเดิมเนี่ยมันจะเป็นหัวเดิมที่ต้องเสียบกับหูฟังไงคุณนึกออกไหมื
อ ม
ก็คือหัว 3.5 แบบนี้
เป็นแจ็คแบบนี้
แต่ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมาแปลงใส่อันนี้แหละ อันนี้ผมก็พูดเลยว่า เราก็ตื่นเต้นอยู่ว่ามันจะได้ไหม กลัวมากเหมือนกัน วิธีการง่ายๆก็อาจจะเช็คผ่านแอปพลิเคชันบันทึกเสียง ฮัลโหลฮัลโหล
เข้าแล้ว
อ๋อคุณผู้ชมได้แล้วว่าก็ได้อ่ะก็โอเคก็ผ่าน มันก็จะรำคาญหน่อย เพราะว่าทำไมเราต้องพกสายพ่วงด้วย
อืมแล้วถามว่าพกไหม
นี่ ก็ต้องพก
พกคือ packaging มันควรจะดีกว่านี้เนาะ
คืออันเนี้ย
จริง
ร้านอื่นน่ะหรือว่าบล็อกเกอร์ท่านอื่นที่เขารีวิวไปแล้วอ่ะคุณลภัสเขาบอกมาแล้ว
เป็นอย่างนั้นเหรอ
คือเขาเคลมมาแล้วว่าแกะแล้ว มันเก็บไม่ได้ คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แกะแล้วแกะเลย
เออจริง
หากว่าจะยังไม่ใช้เผื่อจะเก็บไว้ตีมูลค่าเพิ่ม ก็เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปใช้เนาะนะครับ
อืม
อะไรอีกเรื่องเคสอันนี้เราก็ตอนที่จะซื้อเราก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเคส6
อือฮึ
plus เดิม
อืม
ใส่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เสียดายมาก
because
because คือติดกล้องรูปแบบใหม่ที่เป็นกล้องคู่ บวกกับเลื่อนแฟลชออกไป พอใส่แล้วสิ่งที่ได้คือเดี๋ยวใส่ให้ดู ตอนนี้ใส่ไว้เพราะว่า
ยังไม่มีเคสใหม่
ไม่มีเคส แล้วเราก็กลัวตก อ่ะ เห็นไหม ก็กินเข้าไป
ติดแฟลชเหรอติดกล้องหรือแฟลช
ติดปิดแฟลชแล้วก็ปิดกล้องไปนิดนึง
อืม
ซึ่งก็บังเลนส์พอดีจุดที่จะต้องถ่ายอะไรได้
อืมอืม
เรื่องการล็อกแบบปลดล็อกอะเข้าหน้าจอ ก็เร็วมาก เห็นไหมไปละ
อืม
เร็วมาก ติดตามแล้วกันเนาะก็ยังไงแล้วหากว่ามีคำถามเพิ่มเติมเดี๋ยวคงจะไปตอบกันในแชทด้านล่างแล้วกันนะคุณลภัสเนาะก็เดี๋ยวรอลุ้นวันที่จะเข้าไทยอย่างเป็นทางการเพราะไม่มีใครชัวร์เลย
อืม ยังไม่ชัวร์ใช่ป่ะว่ารุ่นไหน อืม
บางกระแสก็ว่า 7 จอง แล้วเดี๋ยว 10 กว่ารับเครื่อง
อืม
บางกระแสก็ว่าวันที่ 20 เขาจะมีการแบบงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของแต่ละค่าย
อืม อ่า
แล้วก็ขายจริง 21 อะไรแบบนี้นะฮะ
ก็รอดูน่าจะปลายเดือนน่าจะตุลาน่าจะได้แล้วล่ะ
ก็เลยไม่รู้ แต่ว่าคาดเดาว่าน่าจะต้องเดือนนี้
แล้วก็ ขอแก้ข่าว
เดือนตุลาไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ขอบคุณมากที่ติดตามดูไลฟ์นี้กัน
เจอกันค่ะบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณมาก
Good day
ฝาก IG DJ Bank ธนบันด้วยนะครับผม
แล้วก็ดีเจลพัฒนะคะ search ว่าลพัฒ
และพัดแต่ L เยอะหน่อย